สวัสดีครับ ผมชื่อ แต้ ชื่อจริงชื่อ นายสุภกรจันเขียว เรียนอยู่ที่นี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ เรียนอยู่แผนกคอมพิวเตอร์กราฟิก และผมเป็นคนที่ ชอบเต้น
I call the shots, I make the firecracker, I make it hot when I put on a show.
นักศึกษาเคารพ สวัสดีค่ะ
นะครับโฮมรูมในวันนี้นะครับครูก็จะมีเรื่องอยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ตอนนี้นะครับวิทยาลัยของเราได้เข้าร่วมโครงการอาชีวะทำดีเพื่อพ่อนะครับ และตอนนี้ทางนู้นเขาต้องการคนที่ไปแสดงเปิดงานในพิธีนะครับเรามีใครจะสนใจอาสาบ้างครับ
ไอ้ยังมาใจว่ากูขี้ข้านะเนี่ยทำไมว่าบ่เต้นหรอกไอ้ยังก็บ่ฮู้ปัญญาอ่อนบ้าก็เป็น
แม่งเอ้ยไล่สาระชิบหายอ่ะ
งั้นพวกผมอาสาเองครับ
โอเคครับงั้นครูขอมอบหน้าที่นี้ให้คุณเลยนะคุณคุณชื่ออะไรนะครับ
แต่
ชื่อจริงครับ
เอ่อสุภกรจันเขียวครับ
โอเคครับสุปกรณ์ ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ครูต้องมีประชุมต่อนะครับขอให้เรียนเข้าเรียนอย่างเป็นระบบนะครับผมครับ
นักศึกษาเคารพ ขอบคุณค่ะ
แต่ หับงานปรึกษาเหมาะ
เออ แล้วเปิดจะเต้นได้กว่านี้
ฝนแต้มวันเนี้ยกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันเนาะเพราะว่านั่นเราออนไว้แล้ว
วันนี้เปิ้นบ่ว่างนะ ต้องไปทำงานต่ออ่ะ วันนี้เปิ้นก็บ่ว่างนะแต่เปิ้นนัดกับแฟนไว้
อืมอ้ามาเป็นอย่างเดี๋ยวเปิดสอนอไปก่อนก็ได้
เอ้าแล้วยายฝนก็ยายแต้มนุ
อ๋อฝนก็แต่มว่างเราสอนกันไปก่อน
เราเป็นเมินก็
เราบ่เมินกำลังมาตะกี้ เดินเข้ามาจิ้ม บ้า ห้า ห้าหกเจ็ดไปเดินหัวแล้วก็ ใจชื่อบา ออก โอเค ออกนี้เลย ไม่ ฟัง โอเค ละแค่นี้แหละ อันนี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว
ป้าเขาก็ไปซ่อมกันกะ
อืม อืมเดี๋ยวเก็บครัวกัน
นี่ฝนมาแล้ว
สบาย
เอาแปลก
ปึ๊บปึ๊บต้องสิ่งขวางทางให้พ้นไป จากสู่ความเอาใหม่ดูนะอันนี้เป็น ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไปเป็นต้อง หลบสิ่งกีดขวาง หนทางให้พ้นไปปึ๊บปึ๊บ อ่ะดู นะห้าหกเจ็ดแปดโลกจะสุขสบายนั้นเป็นนิรันดร์ทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จากสู่ความสุขสันต์สัมผัสที่ใจ
แล้วฝนเป็นอย่างนี้
ก็เนาะแล้วอยู่กันเพียงนี้
จ้ามันเตอะเดี๋ยวมันตึงมาซ่อมทีหลังของมันคนเดียวเนาะเราไปซ่อมของเขาไปก่อน
จะเปลี่ยนพี่แต้เดี๋ยวน้องไปอู้เอง ยายใจเย็นๆก่อนนะ
ถ้าจะมาโต้ยมึงเย่ไปเต้นน่ะ เย่บ่ไปกันแล้วนะ
ใจถ้าผลบ่ไปยายกับบ่ไป
ตัวเข้าใจเย่กอที่เย่บ่เข้าไปอ่ะโหเย่เต้นบ่ได้ไง เย่บ่อยากเข้าไปเป็นตัวทวงเขา ตกก็หันว่าเย่เต้นบ่ได้ ตัวเข้าใจเย่จิกอ
ยายฟังน้องอู้ก่อนนะ การตีงานนี่จะสำเร็จไปได้อะมันต้องใจความสามัคคี ถ้าหากขาดคนใดคนหนึ่งไปอะมันก็จะบ่สำเร็จ อย่างตีปัวหลวงเคยสอนไว้
ความสามัคคีนี้เป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง ซึ่งหมู่ชนผู้อยู่ร่วมกันจำเป็นต้องมีต้องถนอมรักษา และต้องนำมาใช้อยู่สม่ำเสมอ เนื่องด้วยสรรพกิจการงานที่เป็นส่วนรวมทุกด้าน ทุกระดับ ต้องอาศัยบุคคลหลายฝ่ายร่วมกันคิด ร่วมกันทำ
ปีแต้ เฮ้ยปีแต้
ที่ผ่านมา เปิ้นขอโทษนะ ที่หมู่เปิ้นทำตัวแย่ๆอะ เปิ้นฮู้ว่าเปิ้นอะบ่ดี เปิ้นเอาแต่ใจ แต่เปิ้นบ่ได้ตั้งใจนะ เปิ้นกลัวเป็นตัวถ่วงของทีมอะ โตเข้าใจเปิ้นเจก่อ เปิ้นขอโทษ
เปิ้นก็ขอโทษนะที่เปิ้นเดินหนีตองมา
เออบ่ได้คิดมาก แค่มึงกลับมาก็ดีใจแล้ว เฮาปีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเฮาที่เฮาจะร่วมงานกัน สู้ๆ ไว้ก็มีโอกาสเฮามารวมกัน เฮาจะผ่านไปด้วยกัน
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป
สามสอง
ไม่ action ให้กูหน่อยเอาไป
เจอความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ครับโฮมรูมของเราวันนี้นะครูก็อยากจะมีเรื่องให้ทุกคนได้ทราบนะ
สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝากอยู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ
หนึ่งสองสาม
โลกมืดมนเพียงใด
เอ้าแล้วไอ้ฝนเป็นอย่างนี้
หัวใจอย่าครางเกรง ฉันเอาไว้ย้อมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
โอ้คนม่วนละ